ในหัวข้อนี้นะครับยังคงพูดถึงเรื่องพลังงานศักย์ไฟฟ้าอยู่นะครับ ซึ่งเราจะเชื่อมโยงไปที่คำว่าศักย์ไฟฟ้านะครับ เจ้าพลังงานศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเราบอกว่าเมื่อประจุเนี่ยมันอยู่ในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้า ประจุก็จะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้าถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อเราเอาพลังงานศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมาหารด้วยค่าประจุของตัวมันนะครับ มันจะเกิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นตัวหนึ่ง เราเรียกค่าความสัมพันธ์ที่เอาพลังงานศักย์ไฟฟ้ามาต่อด้วยหน่วยประจุเนี่ยครับ เราเรียกมันว่าศักย์ไฟฟ้า ซึ่งศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเราให้สัญลักษณ์นะครับเป็นตัว V นะครับ ศักย์ไฟฟ้าเป็นตัว V พลังงานศักย์ไฟฟ้าเป็นตัว U และ Q ก็คือตัวประจุไฟฟ้านั่นเอง ศักย์ไฟฟ้านะครับเป็นปริมาณสเกลาร์มีหน่วยเป็นจูลต่อคูลอมเห็นนะครับ และสำหรับหน่วยของพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ ที่บอกว่าเป็นจูลต่อคูลอมเนี่ย เราสามารถที่จะพูดถึงอีกหน่วยหนึ่งของศักย์ไฟฟ้าได้ก็คือโวลต์นั่นเอง